สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณค้ำโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราคุยกันแบบเบาสบายไม่ได้เจาะจงที่จะ รีวิวหรือพูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าตั้งชื่อคลิประบุไว้ว่าหนังจีนที่พี่โอชอบที่สุดในปี 2021 เนี่ยขึ้นโปสเตอร์ไว้ข้างหลังนี้ ก็ให้เดาระหว่าง 1 ใน 2 เรื่องนี้ก็แล้วกัน แต่ก็จะพูดถึงเรื่องอื่นๆในปีที่ผ่านมาด้วย เวลาการฉายของหนังจีนกับประเทศไทยนี้ไม่ตรงกันนะครับ เรื่องนี้ที่เมืองจีนฉายปี 2020 เรื่องนี้ที่เมืองจีนเลื่อนจากปี 2020 มาเป็นตรุษจีนปีนี้ แล้วก็มีอีกหลายเรื่อง คือตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยโควิด -19 มันเริ่มต้นประมาณปลายปี 2019 แล้ว หลังจากนั้นเรื่องนี้ได้ฉายต้นปีทำเงินไปกว่า 200 ล้านนะครับ ก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังภาค 2 ของผู้กำกับเฮอร์แมนเหยา เดี๋ยวพี่โอพูดรายละเอียดเรื่องนี้ก่อน ที่จริงเรื่องนี้ทำคลิปไปแล้วแต่ว่าเป็นคลิปสั้น ตอนนั้นเรายังไม่ได้โปสเตอร์มา ตอนนี้ เมเจอร์ให้โปสเตอร์นี้มาใช้ทำคลิปนี้แล้วนะครับ ขอบคุณมาก ให้มาหลายใบด้วยครับ มีอันนี้โปสเตอร์ขนาดหัวบันได ใครอยากได้ไปสะสมก็ติดต่อที่พี่โอได้นะครับ มีหลายใบ แต่ว่าใบใหญ่นี้พี่โอเก็บไว้ใช้เองนะครับ คือผู้กำกับเฮอร์แมนเหยากับพี่หลิวเตอหัวเนี่ย เคยทำหนังเรื่องนี้มาแล้ว ชื่อเรื่อง Shockwave ภาคแรก แล้วพี่หลิวเป็นเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิด ซึ่ง เรื่องนี้เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดเช่นกัน แล้วก็เป็นผลงานของเฮอร์แมนเหยาเช่นกัน แต่เป็นตัวละครคนละตัวกัน แต่ใช้ชื่อ เรื่อง ต่อกัน ความจริงแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ คนละเรื่องโดยเด็ดขาด มาถึงบ้านเราก็เลยตั้งชื่อแค่คนคมถล่มนิวเคลียร์ไม่ต้องเอาเลข 2 ของ Shockwave มาใช้ ที่เมืองจีนเรื่องนี้ทำรายได้ไปถึง 200 ล้านทำคะแนนก็ประมาณเกือบ 7 เต็ม 10 นะครับ โดยเฉลี่ย พอๆกับภาคแรก แต่ภาคแรกนั้นลงทุน 20 ล้านได้มา 50 ล้าน เรื่องนี้ลงทุน 30 ล้านได้มา 200 ล้าน ในช่วงต้นปี 2020 ด้วย เป็นช่วงที่โควิดเริ่มระบาดด้วย ยังทำได้ถึงขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา แล้วพี่โอก็ให้คะแนนเรื่องนี้สูงถึง 9 เต็ม 10 ในการพูดคุยในคลิปสั้น มาเรื่องนี้ก็จะขอเป็นคลิปยาวนะครับนำแสดงโดยพี่หลิว หลิวเตอหัว จากคนคม ไอ้คำว่าคมคมเนี่ย แกใช้ประจำเลย 2 คน 2 คม นี่ อันนี้ ใครๆก็ชอบนะครับ พี่หลิว เป็นขวัญใจของทุกคนโดยเฉพาะชาวไทยตั้งแต่เรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ ก่อนหน้านั้นก็ชอบ หลังจากนั้นก็ชอบแต่ว่าผู้หญิงฆ่าเนี่ยคือ top form สุดๆ เข้าฉายในเมืองไทยยาวนาน แล้วก็ทำรายได้มหาศาล เพลงก็ดัง ใครๆก็รู้จักพี่หลิวแล้วก็ยังมีท่าเดินหลิวนะครับต้องเดินแบบ เหมือน จอห์นวูเคยเอาท่าเดินหลิวไปให้จอห์นทราโวลต้าเดินในเรื่อง Face Off ลองย้อนกลับไปดูนะครับ นี่เรื่องนี้แสดงร่วมกับหลิวอีกคนหนึ่ง หลิวชิงหวิน ไม่ทราบว่าเป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่านะครับบทนี้เป็นเพื่อนรักกันและนี่ก็คือคู่รักหนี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  คนนี้หนีนี่นะครับ หนีหนีหนี เรื่องสนุกมาก พี่โอ อยากจะคุยให้มันยาวๆเต็มๆในช่วงที่หนังเข้าฉายน่าเสียดายมากเลยเรื่องนี้เข้าฉายในสัปดาห์ที่หนังแน่นมากเดือนพฤศจิกายนปี 2021 บ้านเราแต่ตั้งแต่บ้านเราปิดโควิด โรงหนังในเขตพื้นที่สีแดงเนี่ยปิดตั้งแต่ปลายเดือนเมษาจนถึงต้นเดือนตุลาคมรวมแล้วเวลา5เดือนกว่า5เดือนเศษ ทำให้หนังทั้ง5เดือนเศษเนี่ยหลายๆเรื่องไม่ได้ฉายนะครับยกเลิกไปหลายๆเรื่องเลยอย่างหนังฝรั่งพวกCandyman The Purge Old อะไรอีก Cruella เยอะหนังฝรั่งถอดโปรแกรมไปลงเป็น DVD หรือว่าไปลงเป็นสตรีมมิ่งเยอะมาก แต่หนังอื่นค่ายอื่นค่ายเล็กๆก็พากันมาอัดแน่นในตามสัปดาห์ต่างๆเรื่องนี้เป็น Exclusive ของเมเจอร์หมายความว่าฉายเฉพาะเครือเมเจอร์เท่านั้น ที่จริงเครือเมเจอร์จัดฉายขนาดนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะจัดสรรให้มัน พอที่จะมี เวลารอบฉายหรือว่าสถานที่ฉายสาขาที่ฉายให้ตรงกับ กลุ่มเป้าหมายมากกว่านี้นะครับนี่คือฉายแค่น้อยรอบน้อยโรง พี่โอได้ไปดูที่โรงใกล้บ้านแล้วก็มีแค่รอบเดียวต่อวันตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉาย บ้านพี่โอรอบบ้านพี่โอนี่มีอยู่ประมาณ 3-4 สาขา เรื่องนี้มีอยู่รอบเดียวสักโรงเดียว รอบเที่ยงด้วยมั้งคือเป็นรอบที่คนยังไม่ทันไปห้างเลยอะ แต่ว่าคนก็เข้าไปดูกันค่อนข้างเยอะนะครับ สนุกมาก สนุกจน รู้สึกโกรธที่เมเจอร์ ฉายน้อยรอบทำให้คนได้ดูเรื่องนี้ในประเทศไทยน้อยมากทั้งที่หนังก็คะแนนดีแล้วก็รายได้ดีมาจากเมืองจีนดีกว่าเรื่องอื่นๆดีกว่าแวนการ์ดของเฉินหลงปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วพี่โอชอบหนังบู๊เรื่องนี้มากที่สุด อ้าว นี่นะครับ เฉินหลง ปีที่แล้วพี่โอชอบแอคชั่นจีนเรื่องนี้มากที่สุดปีนี้พี่โอชอบแอคชั่นจีนเรื่องนี้มากที่สุดเฉินหลงหลิวเตอหัวนะครับ มี เรื่องนี้ถ้าไหนๆก็เอาแวนการ์ดขึ้นมาโชว์ละ สองเรื่องนี้ ตั้งใจจะฉายในตรุษจีนปีที่แล้วพอเรื่องนี้ฉายไปต้นปีที่แล้วนะครับสองเรื่องนี้ก็กำลังจะฉายตรุษจีนปีที่แล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์โควิดระบาดตั้งแต่อู่ฮั่นจีนเป็นประเทศแรกที่ได้รับผลกระทบไทยเป็นประเทศที่2ทั้งสองเรื่องนี้ยกเลิกการฉายแล้ว แวนการ์ดก็ได้ฉายปลายปีทำรายได้ทั่วโลกไปประมาณ50ล้านน้อยมากส่วนเรื่องนี้เลื่อนมาฉายตรุษจีนปีนี้คือเลื่อน1ปีเต็มทำรายได้สูงถึง800ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะนี้ รายได้เป็นรองจากเรื่อง James Bond No Time to Die นะครับขึ้นมาเป็นอันดับ3 Fast 9 ขึ้นมาเป็นอันดับ4เรื่องนี้เป็นอันดับ5อันดับที่1เรื่อง The Battle at Lake Changjin หนังสงครามเกี่ยวกับสมรภูมิเกาหลีเหนือ เป็นอันดับ1ขณะนี้900ล้านเหรียญสหรัฐสูงที่สุดในบรรดาหนังใดๆของโลกในยุคโควิด และอันดับ2คือเรื่อง Hi Mom ก็ของจีนเช่นกันนะครับ ส่วนปีที่แล้ว อันดับ1ของจีนคือเรื่องนี้นักรบ800ได้ ไปแค่ไม่ถึง500ล้านเหรียญสหรัฐตอนแรกพี่โอจำว่าทำไปได้800ตามชื่อ เรื่องนี้ คะแนนทั่วโลกไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่โอดูก็ดูไม่รู้เรื่องแต่คนชอบเรื่องนี้เยอะนะ คนชอบเยอะมากพี่โอจำได้พี่โอทำคลิปคุยเรื่องนี้ในค่ายทหารด้วย ก็สำหรับปีที่แล้วเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งของจีนและของโลกนะครับแต่พี่โอก็ไม่ได้ชื่นชอบเท่าแวนการ์ดของเฉินหลง พูดถึงหนังที่ชื่นชอบไป ครบแล้ว ของปีที่แล้วครบแล้วปีที่แล้วพี่โอจำไม่ได้ว่าได้ทำคลิปคุยเรื่องหนังที่ชอบที่สุด ในรอบปีของประเทศต่างๆหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องย้อนดูส่วนปีนี้พี่โอไม่สามารถจัดอันดับเป็น10อันดับได้ขอจัดแค่3อันดับเท่านั้น ก็คือ1กับ2บอกแล้วว่า2เรื่องนี้นะครับ เรื่อง2เรื่องนี้อันนี้ที่เมืองจีนฉายต่างปีกัน อันนี้ฉายต้นปีที่แล้วนี่ฉายต้น ปีนี้แต่ในเมืองไทยฉายปีนี้เหมือนกันพี่โอก็เลยต้องเอา2เรื่องนี้มาตัดสินกันส่วนแวนการ์ดกับ800นั้นผ่านไปแล้วปีที่แล้วคือว่าพี่โอชอบแวนการ์ดของเฉินหลงที่สุด อันดับ3ของปีนี้ที่พี่โอชอบที่สุดคือแท้แน่ บัณฑิตหน้าใสกับนายจิ้งจอกโอ้ชอบมาก เรื่องนี้ไม่มีนางเอกนะครับแต่มีพระเอก2คนดูแววตาของเขาสิ ไม่ใช่หนังเกย์ แต่อารมณ์วายฟุ้งกระจายมาก ในที่สุดแล้วสองคนนี้ก็ได้อยู่ด้วยกัน ตราบชั่วนิรันดร์ สำหรับผู้หญิงที่พระเอกรักไม่ได้นะครับก็ได้ สองคนนี้อยู่ด้วยกันแทนอย่างนี้จะไม่ให้เรียกหนังวายได้ยังไงแล้วคือวายทั้งเรื่องเนี่ยคือสองคนนี้รักกันมาก มากกว่าผู้หญิงทั่วไปแต่ ถึงในเรื่องจะไม่ได้ระบุว่ารักกันแบบแฟนนะครับแต่ว่าเขารักกันมากมากกว่าทุกคนในโลกคือสามารถตายแทนกันได้ว่างั้น อย่างนี้เรียกหนังวายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บัณฑิตหน้าใสกับนายจิ้งจอกหาดูให้ได้ชอบมากชอบเป็นอันดับ3อ่ะเฉลยแล้วว่าเรื่องไหนเป็นอันดับ2เรื่องนี้พี่โอ ในคลิปที่พี่โอย้อนกลับไปดูเนี่ยเรื่องนี้พี่โอไม่ได้ระบุว่าพี่โอให้คะแนนเท่าไหร่ แต่พี่โอบอกว่าชอบมาก นะครับตอนท้ายมี Heal the World ของ Michael Jackson ด้วยมีพี่จ่าพนมด้วยมี หลิวฮาวหลานเอ้าหลิวอีกแล้วเหรอ ทำไมสามหลิวเลยล่ะ หลิวฮาวหลานเป็นพระเอกคนนี้หวังเป่าเฉียง อันนี้หวังเป่าตง ซาโตชิ คนญี่ปุ่นนะครับเนื้อเรื่องอยู่ในญี่ปุ่นเป็นภาค3ของแก๊งม่วนป่วนภาคแรกป่วนเยาวราชภาค2ป่วนนิวยอร์กภาค3ป่วนโตเกียวแต่เราใช้ชื่อแก๊งม่วนป่วนโตเกียว3ทั้งที่เพิ่งจะป่วนโตเกียวเป็นครั้งแรกนะครับ Detective Chinatown ชื่อภาษาอังกฤษอ่ะมัน ใช้ ชื่อเหมือนกัน Detective Chinatown ต่อ1 2 3มาถูกแล้วแต่พอมาถึงเมืองไทยเปลี่ยนชื่อทุกภาคเปลี่ยนเป็นเยาวราชเปลี่ยนเป็นนิวยอร์กเปลี่ยนเป็นโตเกียวแล้วจะใช้เลข1 2 3ทำไมพี่โอก็งงอยู่นะครับ อ่ะมีพี่จาพนมด้วย กับเรื่องนี้ตกลงทายกันได้ไหมว่าพี่โอชอบเรื่องไหนที่สุด เรื่องนี้เป็นแอคชั่นตลก สืบสวน เรื่องนี้ แอคชั่น แอคชั่นสุดๆแอคชั่นดราม่าเข้มข้นมาก เนื้อเรื่องสนุกมากอยากให้ดูมากขอติงนิดนึงเรื่องพากย์ไทยนะครับซาวด์แทร็ก พี่โอดูซาวด์แทร็กมีอยู่2คำที่พี่โอติดใจมากเลยคือเรื่องสนามบินระเบิด มูลค่าความเสียหายที่ประกาศในข่าวมูลค่าความเสียหาย70พันล้านบาทเอ้ย70พันล้านหยวนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คำว่า70พันล้านนี่แปลออกมาได้ยังไง ประเทศไทยมีคำว่าหมื่นใช้ทำไมไม่ใช่คำว่าหมื่น ทำไมไม่ใช่คำว่า70,000ล้านมูลค่าความเสียหายพี่โอก็แปลกใจว่าคนแปลออกมาอย่างเนี้ย คืออาจจะแปลตามภาษาอังกฤษหรือแปลตามภาษาจีนพี่โอไม่รู้ภาษาจีนนะ ว่าจีนมีคำว่าหมื่นหรือไม่ แต่แปลออกมาอย่างเงี้ยในเมื่อภาษาไทยมีคำว่าหมื่นใช้ทำไมถึงไม่ใช้คำว่าหมื่น ก็ แล้วก็ไม่รู้ว่าในเวอร์ชั่นพากย์ไทยใช้คำว่า 70,000 ล้านหรือใช้คำว่า 70 พันล้านนะครับก็ อยากให้คนที่ดูพากย์ไทยมาตอบทีว่า พันธมิตรเป็นคนพากย์ใช่ไหม เขา มีการแก้คำหรือเปล่าอีกคำหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษ ใน Twitter ในโซเชียลมีเดียมีคอมเมนต์ของคนอยู่ คนหนึ่ง เขาพิมพ์คำว่าcan't agree more หรือ couldn't agree more นี่แหละ หมายความว่าคือถ้าตามหลักภาษาอังกฤษ พี่โอถามผู้รู้มาอีกทีนะครับ แปลว่าไม่สามารถเห็นด้วยมากไปกว่านี้แล้ว หมายความว่าเห็นด้วยสุดๆ แต่ในหนังแปลว่าไม่เห็นด้วยเลย พี่โอต้องถามน้องนุ้ยนะแฟนคลับของเราว่า พี่โอแปลถูกไหม หรือว่าหนังแปลถูก can't agree more couldn't agree more เนี่ย พี่โอแปลว่า เห็นด้วยสุดๆ คือไม่สามารถเห็นด้วยมากไปกว่านี้แล้ว แต่ในหนังแปลว่าไม่เห็นด้วยเลยอันนี้ก็เป็น2อย่างที่ติดใจอ้าว จบคลิปแล้ว พี่โอเฉลยนะครับ พี่โอชอบเรื่องนี้เป็นอันดับ2และชอบเรื่องนี้เป็นอันดับ1ประจำปี 2021 ครับ จนถึงสิ้นปีคงไม่มีหนังจีนอะไรมาลบล้างแล้วนะ พบกันใหม่ปีหน้าครับสำหรับคลิปประเภทนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ